สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับและกดแชร์ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระยอดนิยมพระบ้านนะครับ อาจจะมีราคาสักนิดนะครับผมรับประกันแท้ให้ทุกองค์ครับ พี่ดูหน้าพระของผมก็แล้วกันครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่าครับ ว่าเป็นพระบ้านจริงหรือเปล่าครับ มาพบองค์แรกเป็นหลวงปู่ยิ้มครับ แล้วพี่ดูกรอบครับกรอบนี้ต้องอายุกี่ปีครับ พี่ดูฝุ่นครับไม่เคยแกะออกมาเลยครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ แล้วพี่ดูมีรอยจานด้านหลังด้วยครับ พี่ดูกรอบก็แขวนรอยใช้มานะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนื้อตะกั่วนมนะครับ และเดี๋ยวมีช่วงท้ายๆผมจะมีของเด็ดให้ดูนะครับ พี่อย่าลืมกดชมถึงองค์สุดท้ายนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนมนะครับ เป็นลังแบบครับ พี่ดูดินดูฝุ่นดูไข่ขึ้นมา องค์นี้ขอ 2,900 ครับ เป็นหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองครับ นี่ วัดทองครับใช่วัดทองล้วงในโอ้วัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงในครับ แล้วพี่ดูภาพเป็นธรรมชาตินะครับ พระผ่านอายุมาเป็นร้อยปีครับให้สวยวิงวิงก็เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าคือแบบพิมพ์ยังคมชัดดูไม่เป็นธรรมชาตินั้นก็ไม่ใช่นะครับถ้าผ่านพระผ่านอายุเป็นร้อยปีครับ แล้วเนื้อสำริดอย่างนี้พระผ่านอายุมาเป็นร้อยปีนะครับ พี่จำเนื้อดีๆแล้วพี่ไปหาดูเป็นเนื้อสำริดนะครับ พี่ดูแกนด้านในครับ พี่ดูความเก่าครับ นี่ช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ อาจจะมีราคานักสักนิดนะครับแต่ผมรับประกันให้ครับ ต่อไปครับ เป็นพระสังกัจจายเนื้อตะกั่วครับ พระของผมเนื้อตะกั่วเยอะสักนิดนะครับเพราะดูง่ายครับ ผมว่าในสายตาผมนะครับเนื้อตะกั่วดูง่ายสุดนะครับ พี่ไปหาที่หาวัดเอานะเป็นสังกัจจายเนื้อตะกั่วเก่าเนี่ย ที่รู้แท้แน่ครับ แท้ทุกองค์ครับของผม ผมก็เข้าใจครับคำพูดผม จะ คำพูดผม พี่อย่างนี้ว่าพี่คอยดูก็แล้วกันว่าผมพูดจริงหรือเปล่า คือการที่ทำให้พวกพี่เชื่อใจและไว้ใจนี่คือมันต้องใช้เวลาผมก็เข้าใจครับ เหมือนเรารู้จักกันวันสองวันจะให้เชื่อใจเลยเป็นผมก็ไม่เชื่อ อย่าว่าแต่พวกพี่เลยครับ แต่พี่ดูต่อไปก็แล้วกันครับ พี่ดูไปเรื่อยแล้วพี่ติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วพี่จะรู้ว่าผมจริงใจหรือเปล่าพูดจริงหรือเปล่า องค์นี้เป็นพระสังฆจายไม่รู้ที่นะขอ 1,700 ครับ พี่ไปหาที่เอาเองนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสือครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูจีวรดูความคมครับ ดูง่ายเลยนะองค์นี้ พี่ดูรอยงัดครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ถ้าผมพูดมากไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์บีปี 05ครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูดินเบ้าครับ พี่ดูจีวรท่านครับ พี่ดูจีวรคมนะครับ หน้าตาท่าน พี่แคปแล้วไปเทียบพิมพ์ ก่อนก็ได้นะครับเป็นปี 05นะครับ พิมพ์บีครับ พิมพ์บีหัวมนนะครับ แล้วพี่ดูช่อครับ ดูแอ่งด้านหลังครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อนวะนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ พี่ดูความเก่าครับ พี่ดูดินเบ้ายังติดในซอกครับอาจจะโดนใช้งานมาสักนิดนะครับ พี่ดูธรรมชาติครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ พี่ดูรอยตะไบครับ องค์นี้ขอ 5,000 นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดน่าจะเป็นปี06นะครับ เพราะพี่ดูครับองค์นี้ เพราะผมไปหาที่องค์หลังหนังสือเป็นปี06แล้วพี่ดูความเก่าความแห้งดูเนื้อปั๊มซ้ำครับ พี่ดูรอยตะไบเก่าครับดูเนื้อเก่าครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ พระผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี08หน้ายักษ์นะครับ พี่ดูหน้าดูตาก่อนแล้วพี่แคปไปดูครับ ว่าปี08หน้ายักษ์พี่ไปเทียบพิมพ์ดู พี่ดูรอยปั๊มแบบดูง่ายนะผมว่า ชัดเจนนะครับ จีวรก็คมนะครับ พี่ดูก้นครับ ถ้าผมพูดมากไปต้องขอโทษด้วยครับ ผมพยายามจะอธิบายครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือครับ ดูความคมดูเสี้ยนวิ่งบนผิวครับ องค์นี้ขอ 3,700 ครับ เป็นปี08นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่สุขปากคลองมะขามเต้าปากคลองมะขามเท่าเนื้อตะกั่วครับ เป็นพิมพ์รัศมีด้วยนะครับ พี่ดูเนื้อก่อนนะครับ พี่ดูกรอบก็น่าจะรู้นะว่ากรอบใหม่กรอบเก่าครับ พี่ดูกรอบครับ กรอบเหลืองหมดแล้วนะครับรอยก็ใช้มาแล้วพระยังสวยนะครับ พี่ดูรอยจานยังอยู่นะครับดูไขตะกั่วขึ้นนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าโทรมาต่อรองสอบถามอะไรก่อนได้เลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ถ้าพวกพี่ไม่มั่นใจในตัวผมพวกพี่ก็ ติดตามผมดูผมไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับ แล้วพี่ค่อยมา ซื้อหรือว่าค่อยมาอุดหนุนผม แล้วองค์นี้เป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกกับสามเกลอ เนื้อเมฆพัดนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อก่อนนะครับ ดูกรอบครับเอา พี่ดูกรอบแตกอย่างนี้แล้วฝุ่นนะครับ ดีนะอยู่ในมือผมถ้าอยู่ในเซียนใหญ่อะในมือเซียนใหญ่หลายเลยนะครับ หลายหลายหลายเลยนะครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าครับดูกรอบครับ ความมัวของกรอบครับ แล้วพี่ดูเนื้อเมฆพัดครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไหมนะครับ องค์นี้ถือว่าเด็ดจริงๆนะครับ องค์นี้ให้โทรสอบถามราคา และมาพบกับองค์สุดท้ายครับ พี่ดูองค์นี้นะครับเป็นปี06หลังหนังสือครับ ออกวัดช้างให้แล้วหายากนะครับ นี่ไงแบบบล็อกธรรมดาคือ จะ ไม่มีตัวหนังสือครับแต่องค์นี้มีตัวหนังสือนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับเป็นบล็อกแตกด้วยนะ พี่ลองพิมพ์หาใน Google หน่อย เป็นปู่ทวดปี06บล็อกแตกครับ พี่ดูเนื้อดำเดิมๆเลยนะ พี่ดูตาท่านนะ พี่ดูรอยปั๊มนะ พี่ดูรอยปั๊มดูจีวรนะ ส่วนมากเขาจะเก็บขอบนะพี่ดูปู่ทวดปี05พี่ดูตัวหนังสือ ดูความคมความสวยครับ พี่ดูยางแดงยังติดอยู่เลยนะ องค์นี้โทรสอบถามราคา สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรหาผมได้เลยครับ0630800174ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณ